ครับผมอยากกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับบริษัทที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยแล้วก็อยู่ในระหว่างการชำระบัญชีอยู่ทั้งหมดเลยเนี่ยแปดบริษัทด้วยกันนะครับสี่บริษัทแรกอ่ะก็ยอดจำนวนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับสี่บริษัทหลังนี้ล่าสุดที่มีเรื่องของการประกันโควิดอยู่ด้วยเนี่ยสองบริษัทแรกเลยก็คือบริษัทเอเชียกับบริษัทเดอะวันอันนี้มีทั้งโควิดและก็นอนโควิดส่วนโควิดจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสองบริษัทแรกก็ครบในเรื่องของกำหนดระยะเวลาให้ยื่นชำระหนี้กับกองทุนไปแล้วเมื่อของบริษัทเอเชียเนี่ยครบกำหนดไปเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหกห้านี้นะฮะแล้วก็ของบริษัทเดอะวันก็ครบกำหนดไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับส่วนอีกสองบริษัทหลังสุดเนี่ยนะก็คือบริษัทไทยประกันกับอาคเนย์เราเปิดรับชำระหนี้อยู่ณขณะนี้จะไปครบกำหนดเอาวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็อยากจะเรียนท่านเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับว่าวันที่วันศุกร์ที่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยทางกองทุนเรามีภารกิจที่จะต้องดำเนินการเลยไม่หยุดนะครับเปิดรับชำระหนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการรับชำระหนี้ของสองบริษัทนะครับก็คือบริษัทไทยประกันและบริษัทอาคเนย์ครับส่วนจำนวนหนี้นะครับยอดณแปดมิถุนายนนะครับประมาณ หกแสนสี่หมื่น กว่ารายสำหรับยอดหนี้ที่มาขอรับชำระหนี้เนี่ยประมาณ ห้าจุดห้า หมื่นล้านนะครับขณะนี้เราเปิดรับชำระหนี้เนี่ยให้มายื่นขอรับชำระหนี้เนี่ยในฐานะของผู้ชำระบัญชีเพราะฉะนั้นหนี้เนี่ยขณะนี้ของสี่บริษัท ห้าจุดห้า หมื่นล้านจะเป็นหนี้ทุกเรื่องที่เขามีอยู่ต่อลูกหนี้บริษัทเขาจะจะมายื่นทั้งหมดนะครับแต่ว่ากองทุนเองเรายังไม่ได้ตรวจสอบหนี้ที่กองทุนจะจ่ายได้เนี่ยจะจ่ายให้กับเจ้าหนี้ได้มันจะต้องเป็นหนี้ที่เกิดจากการเอาประกันภัยนะครับขณะนี้เดี๋ยวถ้าผ่านการตรวจสอบแล้วมันจะมีหนี้อื่นด้วยนะฮะหนี้ที่ยื่นไว้ซ้ำซ้อนด้วยหนี้ที่เกินยื่นมาขอชำระหนี้เกินด้วยอะไรต่างๆเนี่ยฮะอาจจะไม่ถึงกับยอดที่มาขอรับชำระหนี้ณขณะนี้ด้วยครับ